إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
มาแล้ว มาแล้วครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับช่วงที่สองนะครับของรายการยาตีมรับอรุณนะก็อาจารย์มาแล้ว
ครับผม ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กำลังมึนๆกับ
ไปแวะที่ไหนมาอาจารย์
กำลังมึนกับถนนสายหทัยราษฎร์มากๆเลยนะครับขอแจ้งข่าวข่าวจราจรหทัยราษฎร์นิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็นี่แหละว่านี่แหละครับรถติด
ครับผม เออ
คนไทยเรานี่รวยนะอาจารย์
ทำไมฮะ
รวยรวยในเรื่องของการมีรถ รถที่เยอะแล้วก็รวยในเรื่องของการที่จะส่งลูกหลานเรียน โรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง
อืม
นะครับค่อนข้างที่จะมีการบริการเยอะมากนะครับทีนี้ทีนี้ยังไงล่ะปรากฏว่าถนนเนี่ยเราก็ใช้อะไรนะเราก็เสียภาษีร่วมกันนะนะ
ใช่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 
แต่บางทีแล้วเนี่ยเลนแต่ละเลนที่อยู่หน้าโรงเรียนดังๆตามถนนแต่ละสายเนี่ย โอ้โหบางทีก็นะ
เหมือนเป็นเรียนเรียนส่วนตัวประมาณนั้นไหมอาจารย์
ก็ประมาณนั้นแหละอาจารย์
เพราะว่าเขาก็จะ คืออย่างอย่างของฉันที่มาเส้น
ครับผม
เส้นนิมิตใหม่เนี่ย
ครับผม
ก็จะมีโรงเรียน โรงเรียนใหญ่แหละ
ครับผม
ทั้งสองฝั่ง
ครับ
แต่มีตำรวจที่เป็นคนคอยโบกให้เขาจะไม่ให้มาล้ำอีกสองเลน
อ่าครับผม
คือพวกเขียดตะปาดอ่ะ
<laughs> เกตปาจะเยอะนะ
เขียดตะปาดเนี่ยทำให้รถติด
กระโดดมั่งอะไรมั่งใช่ไหม
ใช่คือคือไม่ตามคิวเขา
ครับ
ออกออกเลยออกมาเลยป๊าบปุ๊บแล้วก็มาปาดเอาตรง
แวบไปเลย ใช่ใช่ อ่ะตรงที่ตรงเขาเรียกว่าคอขวดแหละประมาณอ่าประมาณนั้นเลยอ่ะ
ใกล้ๆอ่ะ คอขวดตรงนั้นน่ะ นี่ปาดสองคันคันแรกก็ปิดไปละเลนหนึ่งปาดอีกเลนหนึ่งก็ปิดสามเลนเลย
ปาด ครับทีนี้ก็พากันข้างหลังก็คือที่จะ
ข้างหลังก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เลย
อ่าอันนี้ถ้าหนึ่งเลนนะผมไม่มีปัญหาได้หรอกเพราะอย่างน้อยอีกสองเลนมันไปได้มันก็เออแต่แต่ประเภทที่มาออกันปาดกันไปปาดกันมาเนี่ย
ครับผม ก็ยังพอไปได้นะ ใช่บางที โอ้อันเนี้ยเป็นปัญหาแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มีกฎหมายนะอาจารย์
ว่า
กฎหมายอย่างเงี้ยแหละมีจะมีการปรับปรับจับปรับอะไรพวกนี้เรื่องของที่มันเป็นกฎหมายครับว่าห้า
เออ
ห้าอะไรห้าปห้ายอะไร
ครับ
แต่มันก็คงจะ มันไม่มีผลอะไรมากมายเลยนะครับนี่ก็คือมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะทำให้รถติดด้วยอะไรด้วยก็นะครับบอกกับพี่น้องว่า ต้องต้องเผื่อเวลาเลยนะครับเวลาขับรถผิดไปห้านาทีสิบนาทีเนี่ยไปไม่รอดนะครับ
อืม อืม หรือไม่งั้นก็เผื่อ
ครับผม
ถ้าไม่ทันก็ยาวๆไปเลยไปออกอีกทีสิบโมงอะไรเงี้ย
ใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็รอไปก่อน รอจากอ่าแปดโมงเช้าไปแล้ว
เออ ผมเคยเนี่ยอาจารย์ไอไอเวลาขับรถมันจะมีใช่ไหมไอ
ครับผม ครับผม
ดูแผนที่อะ
ครับผม
เจ็ดโมงเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยมันแดงไปหมดเลยนะ
อืม
แต่ละเส้นเนี่ยแดงนี่ไม่ไม่ใช่อะไรพี่น้องคือรถติดไง
ครับ
พอ ไปนั่งทำธุรงธุระหาอย่างอื่นทำก่อน จะไปที่เดิมนั่นแหละ
แดงไหม
พอเปลี่ยนมันเป็นเวลาเก้าโมงสิบโมงนะเขียวละ
เขียวตลอดไปถึงบ่ายสองโมงแบบ
แสดงว่า <laughs> ไอ้แดงเนี่ยมันแดงช่วงเวลา
อ่าช่วงช่วงวิกฤตช่วงอ่าช่วงเช้า
ช่วงวิกฤตอ่าเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย
ทำงานด้วยไปโรงเรียนด้วยอะไรด้วย
อืมพอคนเข้าออฟฟิศแล้วคนเข้าโรงเรียนเด็กเข้าโรงเรียนหมดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถนนก็จะกลับมา
โล่งๆใช่ไหมครับผม
โล่งๆละ เออแล้วคราวนี้สี่โมงเย็นก็อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
<laughs> สี่โมงเย็นก็แดงอีกรอบหนึ่ง
ก็ต้องต้องทำใจนะเพราะว่าบ้านประเทศเราประเทศคนรวยมีตังค์
เออ
<chuckles> มีตังค์นะครับรถเยอะ
เออ อาจารย์ก็
<chuckles> ถ้าเรารวยนะ
จะทำยังไงทำไมซื้อรถจะถามเนี่ย
<chuckles> ใช่
นี่อาจารย์ผมยังนึกเลยนะ
ครับผม
ถ้าผมมาทำงานที่อาไทยราชเนี่ยแล้วไม่มีรถอ่ะ
ยุ่งเลยนะ <chuckles> ครับ
ผมจะมาไงอ่ะพี่น้องรถรถเมล์ก่อนเราจะมาแต่ละคันต่อตรงไหน
ครับ ครับใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขามีการลดลดรถเมล์ลงให้ลดลดเวลาวิ่งด้วยอะไรด้วย
อืม
ก็น่าเห็นใจนะ
บางคนอยู่ในซอยเนี่ยเจอค่าวินไปอีกเจอสองแถวเข้าไปอีก
น่าสงสาร โอ้อาจารย์โอ้สงสารนักเรียนที่นั่งนักเรียนคนทำงานที่ขึ้นรถเมล์หรือว่ารถสองแถวอะนะ
อืม
ก็น่าสงสารกันก็ต้องทำใจ
อืม แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปรุ่นฉันเป็นเด็กๆอ่ะก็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 โหนรถเมล์กันทั้งนั้นนะ
นะ โอ้ยว่าสบาย อยากอยากอยากนั่งรถเมล์สนุกไงส่นุกสนุกโดยเฉพาะสายที่ฟัดฟาด <chuckles> ชอบอยู่เหมือนกัน
ใช อืม แต่ ใช่แต่ตอนเนี้ยพอเวลามีรถส่วนตัวแล้วก็
อืม
<laughs> ไม่ค่อยอยากจะไป
ใช่
ไปนั่งรถเมล์ละ
ครับผมก็ต้องเห็นใจกันอยู่ร่วมกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับอาจารย์สักครู่พูดกันถึงเรื่องของการละหมาด
อืม
ละหมาดนะละหมาดอ่า
ญะนาซะห์
ญะนาซะห์นะครับเป็นไงบ้างครับคุยกันต่อ
เมื่อกี้ก่อนจะมาเนี่ยก็นั่งคุยบอกเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์อาจารย์เป็นคนบอกฉันนะนะว่าไอ้ไอ้เรื่องแจกสตังค์ละหมาดเนี่ย
ครับผม ครับ <chuckles> ครับ ครับผม
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่มีนะ
มันไม่เรียกว่าณก่อนๆนั้นน่ะ
ก่อนๆมีไหมตอนรุ่นอาจารย์
เท่าที่ทราบเท่าที่ถามจากผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่ามันก็ไม่ค่อยมีหรอกที่ไม่มีเพราะว่าไม่ค่อยมีใครที่จะมีส่วนมากก็ที่ดินเขาก็ทำนาใช่ไหม แต่ในยุคที่มีการขายที่ขายทางกันได้โดยประมาณนั้นเมื่อก่อนก็คือนาบัวนาข้าวอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อ๋อ คือมุสลิมส่วนใหญ่จะไม่ได้แบบมีโรงงานทำอะไรก็จะเป็นเกษตรกร
อ่าไม่มีโรงงาน ใช่เป็นเกษตรกรเป็นเกษตรทำนา
เอ่อทำนา
อะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่า ข้อดีของการทำนาก็คือพื้นที่ไงมีที่ดินไง
อา มีที่ดินนี่ต้นทุนก็คือมีที่ดิน
ใช่
พอหลังจากที่ที่ดินมีการซื้อขายมีอะไรก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นการดีนะถ้าทำให้กับคนที่เสียชีวิตไป
อ๋อมาขายได้เยอะนี่
อ่าขายได้เยอะยุคแรกๆบ้างอะไรบ้างก็เกิดทางย่านกรุงกรุงเทพกทมมันก็ไปทุกที่
รวยขึ้นมา
อารวยขึ้นมาก็เขาคงจะคิดดีแหละนะ
อ่าคิดดีคิดดีเฮ้ยแจกตังค์ดีกว่า
คิดดีในส่วนที่เออแจกสตังค์ที่ว่าแต่ที่ทำไปทำมามันกลายเป็นประเพณีปฏิบัติ
ใช่
อันอันอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าน่าคิดเหมือนกันนะประเพณีปฏิบัติมันก็ทำให้เกิดภาวะของสังคมมันก็เกิดความสังคมก็มันก็เกิดแยกกันละ
อืม
อืมคนจนกับคนรวยมันก็เกิดปัญหาความถี่ความห่างซึ่งกันและกันเนี่ยใช่ไหม
อืมอืม คนคนที่เขาแจกยานาซาเนี่ยถ้าเกิดสมมุติวันวาลิมะนะเขาน่าจะแจกด้วยนะ หมายถึงว่า
<chuckles>
ใครไปร่วมงานวะลีมะฮ์แล้วก็แจกตังค์ไปเลย
อา โอ้แจกตังค์ด้วยนะครับ
เฮ้ยคนคนจะเยอะเลยแหละ
อันนี้เป็นการดีเหมือนกันนะ
<chuckles> แจกให้หมดเลย <chuckles>
แต่ว่าคนไปวะลีมะฮ์ก็ต้องไปใส่ซองให้เขาก่อน <chuckles>
แต่ไปตรงนั้นเราไปใส่ซองช่วยเขาไง
ครับผม
เออยานาซะห์นี่เรารับซองเข้ามา <chuckles>
ครับผม อันที่จริงยานาซะห์นี่คนที่ไปเนี่ยน่าจะไปใส่ซองให้เขานะ
ใช่ดิ
อา แต่บางคนก็บอกอย่างงี้อาจารย์ครับ อันนี้ขออนุญาตพูดกันภาพรวม ๆ ว่า เขาบอกเขาไม่ได้แจก
เออ
ไอ้ที่เขาให้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอก เป็นค่ารถ ค่าน้ำมันไง
อ๋อ
ประมาณว่าเนี่ยที่ได้มาเนี่ยก็เป็นค่าน้ำมันนั่นแหละ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย
อืม
แต่นี่ถ้าเราถามนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่า ถ้าเราจะไป แต่คนไปทำแสดงความเสียใจ
อืม
ไปขอดุอาให้กับคนที่เสียชีวิตกับครอบครัวเขา อะไรประมาณเนี้ย เอ๊ะ เราจะต้องไป น้ำมันเราเองมันจะเป็นผลบุญดีกว่าไหม
อืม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 
ตัวของเราเองนะครับเสียสละ
อืม
มันก็คงจะไม่มากสักเท่าไร แต่ถ้าหากว่า
อืม
เออ แหมค่าน้ำมันน่ะไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไงใช่ไหมคราวนี้ก็สงสารคนที่เขาไม่มีสตางค์นะคนที่ไม่มีสตางค์
อืมอืมอืม ใช่อืมคนมีเขาก็ไม่ได้ไม่เดือดร้อนอะไรหรอกอืม
ครับใช่ครับ คนที่ไม่มีเขาก็ลำบากสิ
คนไม่มีเขาก็ลำบากสิ
แล้วก็บอกว่าพอให้ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นไปแล้วก็ครอบครัว ครอบครัวคนที่เสียชีวิตก็ ก็ไม่มีอะ เพราะเขาให้เขาไปหมดแล้ว แจกไปหมดแล้ว แล้วก็มันก็เกิดปัญหาแบบนี้เยอะนะ
อืม อืม
นั่นแหละครับ ก็ ก็เรียนด้วยความเคารพว่าทำให้ ให้เกิดความง่ายนะ
ครับ
กับการที่ อ่า คนที่เขาเสียชีวิต คนที่ไปร่วมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมคือคือคนที่เขาให้อ่ะ
ครับผม
อย่างอย่างอย่างเวลาไปเราไปร่วมงานวะลีมะห์แล้วใส่ซองให้อ่ะ
ครับผม
ก็ไม่ถึงขั้นว่าถ้าไม่มีซองแล้วเข้าไม่ได้นะ
ไม่หรอก เขา เขาไม่ได้มาจำกัดว่าต้องเปิดซอง
เออ
เอา เอาซองมาเปิด่ดู
ใช
สิ <chuckles> ไม่มีหรอกครับนะครับ
อืมแต่แค่เขาจะมาเดินอยู่ข้างๆอ่ะ
เออ <chuckles> ถ้าจำหน้าได้อาคนนี้ส
<chuckles> กิน กินข้าวเขาก็จะมาเดินอยู่
อา สนิทกัน
เออ
อา ขอบคุณมากนะ
<chuckles> ขอบคุณมากนะ <chuckles> แล้วก็ยังไม่ไปอีกนะ
อะไรอย่างเงี้ย ญะซากัลลอฮุค็อยรอน <chuckles> อะไรประมาณ
<chuckles> รออะไรอยู่เปล่า <chuckles> เออ
<chuckles> อะไรประมาณนี้ใช่ไหมนั่นแหละ ก็ ก็อยู่กันด้วยความ ใช่ไหม แบบเข้าใจกันเนี่ยครับทีนี้อย่างที่อาจารย์นำเรียนว่า
อืม
มันเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับในการปฏิบัตินะครับ
ใช่
ในเรื่องของหลักการของรุกลของวาญิบตางๆ
อื่ม
ไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะปฏิบัติ
อืมเพราะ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 เรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยมันก็เศร้าอยู่แล้วอาจารย์
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าให้มันมันมันมาพิธีรีตองอะไรเยอะแยะอีกมันก็ยิ่งทำให้เกิดความลำบากอีก
ครับ บางพื้นที่ บางที่เขากำหนดเลยอะ เขามี
อืม
โอเค ค่า ค่าของการขุดหลุม ค่าของการ อัน อัน โอเคก็ว่าไป แต่ว่า อา จำเป็นต้องตอนนี้นะ ตั้งอะไรเขาเรียกว่าตั้งเรตเลยว่า นี่ขนาดนี้ เงินขนาดนี้ ถึงจะมาทำ
อืม
ณ ที่นี่ ที่นี่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันก็ลำบาก สุเหร่าขาวนี่ก็ยังว่างๆอยู่นะ
อ๋อ
สุเหร่าขาวนี่ยัง ยัง ยัง ยังว่าง <chuckles> ก็นะ ก็มีห้องมีอะไรส่วนตัวให้ที่ใต้ ใต้มัสยิดอะนะ
อ๋อที่นี่นี่มีครบหมดเลย
ครับผม
สุเหร่าขาวเนี่ยมีห้องอาบน้ำด้วยนะ
จ้ะ
อ่าอันนี้เป็นห้องอาบน้ำเหมือนจะดูดิ
<chuckles> ห้องห้องห้อง ห้องส่วนตัวเลย
ห้องอาบน้ำให้ด้วยนะ
อืม ครับผมครับ
มีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับพูดถึงฟอดีละห์ข้อความอะไรนะความประเสริฐของการไปละหมาดญะนาซะห์บอกว่ามันขอรอจามาญะนาซะติน
ครับผม อืม
บอกว่าบุคคลใดที่ออก ออกจากบ้านนะ
ครับผม
ไปกับ ญะนาซะห์
ครับ
มินไบจิฮาจากบ้านของเขา
ครับ
วะซอลลาอะลัยฮาและเขาออกมาเขาก็ละหมาดให้ นะแล้วก็ซุมมะจาบิอาฮาฮัตตาตูดฟานา แล้วเขาก็ตามไปจนกระทั่งฝังมะยัดเรียบร้อย
ครับ
กานะละฮูกีรอตอนเขาจะได้ผลบุญถึงสองกีรอตด้วยกัน มินอาจรินจากผลบุญตรงนั้น
ครับ
กุลลูกีรอตทุกๆหนึ่งกีรอตเนี่ยมิสลูอุฮุดเท่ากับผลเท่ากับขนาดของเทือกเขาอูฮุด วะมันซอลลาอะลัยฮาซุมมะรอจากานะละฮูมิสลูอุฮุด
อืม
และบุคคลใดที่ละหมาดแล้วแล้วก็กลับมาโดยที่ไม่ได้ตามไปส่ง
ครับผม
มะยัดที่กูโบ
ครับผม
นะไม่ได้ตามไปร่วมฝังเนี่ย เขาก็จะได้หนึ่งกีรอต
ครับ
อืมหนึ่งกีรอตส่วนใหญ่ก็ อาอาจจะมีบางส่วนนะ
ครับ
คงไม่ได้ทั้งหมดอะที่ไปละหมาดกันทั้งหมดเนี่ยบางคนพอละหมาดเสร็จก็กลับบ้านอืม
ครับ ครับ ครับผม
แต่ถ้าเราไม่ได้มีธุระก็
ก็ถ้าไม่มีธุระจะไปก็ไปส่งมาหยัดถึงที่กุโบร์ที่สุสานหรือฝังศพเลยนะจะเป็นผลบุญมากมายฮะ
อ่า ใช่ อ่าคราวนี้กฎเกณฑ์ของการละหมาดให้กับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
ครับ
การละหมาดญะนาซะห์นั้นนะรวมในความหมายของคำว่าซอลาและละหมาด
อืม
ฉะนั้นเมื่อพูดถึงละหมาดเนี่ย
ครับ
จึงต้องมีกฎเกณฑ์ที่ถูกกำหนดเช่นเหมือนเช่นเดียวกับละหมาดฟัรดูคือหนึ่งต้องมีความสะอาด
อ๋อถ้าละหมาดต้องมี
ต้องมีน้ำละหมาดบางคนเนี่ยไปบอกว่าละหมาดญะนาซะห์นี่ไม่ต้องมีน้ำละหมาดหรอก
ครับผม ต้องละหมาดเพราะไม่ได้ไม่ได้นั่งไม่ได้รุกัว
เพราะว่าไม่ได้มีรุกัวมีสุญูด
อืม
แต่เราเรียกว่าซอลาไง
คือคำขึ้นต้นก็คือละหมาดอยู่แล้ว
ขึ้นต้นก็เรียกว่าละหมาด
ครับ
เมื่อละหมาดปั๊บเนี่ยกฎเกณฑ์ของการละหมาดก็จะเหมือนกันตามมาด้วย
ตามมา ก็ตามมาเลยครับผม
เช่นการหันหน้าไปทางกิบละห์เนี่ย
ครับ
ถามว่าละหมาดญะนาซะห์ที่ไหนไม่หันหน้ากิบละห์
อืมครับผม
ไม่ใช่เอาตามใจเรานะญะนาซะห์นี่มันต้องหันไปทางกิบละห์
ครับ ตรงนี้ก็แล้วกันสาสะดวกไม่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้นะครับต้องต้องต้องตาม
ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง ต้องเหมือนละหมาดนั่นแหละต้อง ต้องมีกิบละห์
หันไปทางกิบละห์นะครับ
ต้องมีน้ำละหมาด
ครับผม
นะครับปราศจากอะไรล่ะปราศจากหะดัสเล็กหะดัสใหญ่
ครับ
และจะต้องปกปิดเอาเราะห์ด้วย
อืม
ก็เหมือนกับที่เราละหมาดปกตินั่นแหละ
ใช่ การแต่งกายนะครับผม
ใช่ อ่า
อืม
มาลิกอิหม่ามมาลิกได้บันทึกไว้จากนาฟียบอกว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้กล่าวว่าไม่มีคนหนึ่งนะไม่มีคนหนึ่งคนใดละหมาดญะนาซะห์เว้นแต่เขาจะอยู่ในสภาพที่สะอาด
อืม
แต่ที่ต่างกับละหมาดฟัรดูก็เพียงละหมาดญะนาซะห์นั้นไม่มีกฎเกณฑ์เรื่องกำหนดเวลาตายตัว
อื ครับ
ซึ่งละหมาดยะนะละหมาดฟัรดูเนี่ยมีเวลาถูกไหมอาจารย์เราจะละหมาด
จ้ะครับซุรีซุรีว่าไป
ซุโบฮ์ตามใจเราไม่ได้นะต้องมีเวลา
ครับผม ครับ
มีซูรีก็ตามใจมีธุระตอนเที่ยงเดี๋ยวละหมาดซูรีตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลยแล้วกัน
อืม
อันนี้ไม่ได้พี่น้อง
เดี๋ยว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 ค่อยมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออละหมาด
ละหมาดก่อนก่อนจะ <chuckles> ครับครับ
ก่อนก็ไม่ได้ หลังก็ไม่ได้ต้องในเวลา
อืมขอก่อนแล้วกันอ่ะไม่ได้นะ
อ่านะมันมีเวลาตายตัว
ครับ
แต่ถ้าเป็นละหมาดญะนาซะห์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเขาจะให้ละหมาดกี่โมง เออนะแต่แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่กลางคืนหรอกแต่หลังอิชาก็ละหมาดได้นะ
อ่าครับผม ครับ ก็ทางพี่น้องทางใต้เคยไปละหมาดที่กับเพื่อนๆพี่น้องทางใต้ครับผมที่มันเรื่องกับภาวในเรื่องภาวะด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
อืมอืม ใช่ ภาวะอ่าแล้วแต่นะเออแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นกลางวันกัน
ครับผม แต่บ้านเราก็คือกลางวันน่ะจะเป็นความสะดวกด้วยอะไรด้วยนะครับ
กลางวันอืม อ่าเขาบอกต่อว่า หากแต่กระทำได้ตลอดเวลาละหมาดญะนาซะห์เนี่ย
ครับ
เมื่อศพญะนาซะห์ได้ถูกนำมาถึงแม้ว่าจะตรงกับเวลาที่ต้องห้ามก็ตาม
โอ้อันนี้เอออันอันเนี้ยคือจำสนุกเลย
อ่าหลัง ซุโบฮ์หรือจะเป็นหลังอะไรล่ะ
อาซัร
หลังอัสรีนะ
ครับผม
แม้ว่าจะถูกไม่อยู่ในเวลาที่ต้องห้ามเนี่ยก็สามารถที่จะละหมาดญะนาซะห์ได้
เนื่องด้วยเงื่อนไขก็คือความจำเป็นใช่ไหมความจำเป็นที่ยานาซะห์มาถึงแล้ว
ความจำเป็นไง มาถึงแล้วจะมานั่งรอไปเรื่อยๆให้มันหมดเวลาไม่ใช่
ครับผม แล้วหลังมักริบก่อน ครับผม
อ่าจะละหมาดสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นไม่ได้มีปัญหาเลยเลยนะ
อืม ครับ
เพราะว่าด้วยความจำเป็น
ครับผม
ตามฝ่ายของชาฟีอีแล้วก็ฮานาฟีส่วนอิหม่ามอะห์มัดและอิบนุมุบารอกอิสฮากถือว่าการละหมาดญะนาซะห์ขณะดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตกนั้นเป็นเวลาหรือเวลาที่ตรงศีรษะนั้นถือว่าเป็นมักรุฮ์
ครับ อืม อืม
มักรุฮ์ก็คือเป็นสิ่งที่
ไม่ควรนะ
ไม่ควรกระทำ
ครับผม
ยกเว้นกรณีว่าเกรงว่าศพนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสภาพ
อืมอ่ะ
ถ้ารอปั๊บแล้วเปลี่ยนสภาพ
ถ้ารอนานเนี่ยครับ
เน่าขึ้นมาบวมขึ้นมา
เดี๋ยวก็ กระฟันจะบวมไปอะไร
เดี๋ยวกระฟันบวมเดี๋ยวน้ำเหลืองไหล
ครับจะเกิดนู่น
ไอ้อย่างนี้ไม่มักรุฮ์แล้ว
ครับ
อ่าแต่ถ้าสามารถที่จะเลือกเวลาได้
ครับ
ก็ให้เลือกเวลาที่เหมาะสมมากกว่า
เวลาที่เหมาะสม ครับผม
อ่า ส่วนหลักการใหญ่ๆในการละหมาดให้กับยะนาซะห์นั้นประกอบไปด้วยคำนิยามอ่า คำนิยามกันแรกอย่างแรกเลยก็ต้องมีเนียตครับอาจารย์
ครับ
อ่าเพราะว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ถ้าไม่มีเนียตแล้วมันก็เหมือนกับการกระทำโดยที่
ลอยเลย
มันลอยอ่ะ
ครับผม
ไม่รู้เจตนาว่าเราทำอะไร
ไม่ไม่มีเข็มมุ่งไม่มีความตั้งใจ
ใช่
การเนียดความตั้งก็คือการตั้งใจนั่นแหละครับการตั้งใจนะครับ
ก็คือ ก็คือความตั้งใจนั่นแหละ ตั้งใจ นะเหมือนกับอาจารย์มาจัดรายการเนี่ยก็ต้องมีเนียตนะ
ตั้งเมื่อข้าพเจ้าก็ตั้งใจที่จะมาทำโอ้โหนะ ก็
<laughs> ข้าพเจ้าตั้งใจ
คงจะ มันก็มึนนะนะ
เหมือน
มึนมึนมึน
เออ จะมาจะมาเข้ารายการต้องข้าพเจ้าตั้งใจด้วยเหรอ
ตั้งใจที่จะมาอย่าเตรียมรับอรุณ เวลานี้เวลานี้
อ๋อไม่ต้องบอกฉันหรอก
อัลลอฮ์
รู้แล้วอะตั้งใจมา
ใช่คือความตั้งใจอยู่ที่ความตั้งใจที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์นะ
เออ ครับผม
นั่นแหละก็คือการเนียตนั่นแหละครับผม
อืม
ง่ายๆในการปฏิบัตินั่นแหละครับ
อ่าคำนิยามของการเนียดก็หมายถึงการตั้งใจว่าจะทำอะไรนะครับซึ่งการกระทำเนี่ยก็จะถูกผู้ถูกระลึกอยู่ในหัวใจ
ครับผม ครับ ครับ
ส่วนคำเนียดที่พูดออกมานั้นไม่ใช่บัญญัติศาสนา
อืม
อ่าเนี่ยส่วนคำที่พูดออกมาไม่ใช่บัญญัติในเรื่องศาสนา
จากหัวใจ
อ่า ส่วนส่วนสิ่งที่เป็นบัญญัติในศาสนาคืออยู่ในหัวใจ
ครับผม
ต่อมาที่สองก็คือการยืนตรง
ครับ
ละหมาดญะนาซะห์เนี่ยการยืนถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะ
ครับ
สำหรับคนที่ยืนได้นะ แต่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้
ครับ
จะนั่งละหมาดจะนอนละหมาดอันนั้นก็ว่ากันไปแต่นอนคงไม่มีอะ
<chuckles>
นอน <laughs> กูอุตส่าห์เข็นเตียงมาเลยเหรอจะมาละหมาดญะนาซะห์นะ
อืมครับผมเพราะว่ามันกิฟายะที่ที่อ่าที่ที่พ้นกันแล้วนะครับ
มันกิฟายะเออ การนั่งก็อาจจะมี
ครับผม
เข็นมาละหมาดก็อาจจะมี
ครับ
ซึ่งการละหมาดญะนาซะห์นั้นจะใช้ไม่ได้สำหรับผู้ ที่ละหมาดขณะอยู่ในท่าขี่พาหนะ หรือท่าท่านั่งโดยไม่มีอุปสรรค
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยคุณไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลย
ครับ
แล้วก็ไปนั่งละหมาดญะนาซะห์
ครับผม
ใช้ไม่ได้
อืม
ละหมาดไม่ซอเหมือนละหมาดฟัรดูเนี่ย
ครับ
ฟัรดูเนี่ยถ้ายืนได้แล้วไปไม่ยืนไปนั่งละหมาดก็ละหมาดไม่ซอ
ครับ
แต่ต่างกับสุนัตสุนัตจะได้นะ
อืมครับผม
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตทักทายพี่น้องก่อนพอดีพี่น้องพิมพ์มาเยอะแล้ว
ครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องจราจร <chuckles> แจ้งข่าวจราจรลืมขอมาอัพด้วยนะครับผม
ก็เลยไม่ได้คุย คุณพี่สุมนทราบอกว่าสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์อิหมัมนิวัฒน์บอกว่าสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์สำหรับชมหนองจอกชัดเจนครับ
ครับ ครับอะลัยกุมุสสลาม ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับอิหม่าม
แสดงว่าอิหมัมนี่
ตอนนี้อยู่นี่แหละ
อยู่หนองจอกนี่แล้วอ่ะ
ครับเตรียมเตรียมงานใหญ่เลย
ครับผม
ครับผม
อ่าอ่าบังอบูบักรมานุรักษ์บอกว่าสลามุอะลัยกุ้มอาจารย์ทั้งสองครับสบายกันดีนะครับรับชมอยู่ครับ
โอ ครับอะลัยกุมุสสลามครับบาง มาชาอัลลอฮ์สวัสดีนะครับสุกาทองนะฮะสุกาทองนะฮะบางอบูบักรรักษาสุขภาพนะครับชะฟากอัลลอฮ์ลาบะซักตอฮูรุนนะครับคิดถึงนะครับบางอบูบักรอัลฮัมดุลิลละห์
อ๋อ พี่สุมนทราบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์เรื่องการละหมาดญะนาซะห์ตามที่อาจารย์พูดถึงได้ผลบุญเยอะแต่ก็ดูเหมือนว่าคนมีเงิน อ่ามีคนมีเงินมีคนมาละหมาดเยอะเพราะเกี่ยวกับเรื่องเงิน
อืม
ใส่ซองดูเหมือนจะเป็นประเพณีแล้วใช่ไหมคะ
ผมว่า อันเนี้ยผมว่าผมว่าผมว่านะที่ที่พี่พูดเนี่ยผมว่าดีนะผมว่าเป็นความคิดเลยนะว่าเออจริงๆแล้วมันเกิดความมันเกิดความแตกต่างไงใช่ไหมอันเนี้ยผมว่าเป็นข้อคิดจริงๆเลยครับผม
อื ม
บิลลาเลยจริงๆแล้วคนจนตายยากเลย <chuckles> ตายแล้วก็รอจะหาตังค์ที่ไหนกันขอบคุณมากครับกับความคิดนะฮะ
มันมันมันก็เป็นการพิสูจน์ความ
อ่าใจจริงใจของคนที่จะไป
จริงใจเนาะอาจารย์ เออคือสมมติเรารู้อยู่แล้วแหละว่า ทีเนี้ยเขาเขาไม่มีแจก
ครับผม
สมมติมัสยิดเนี่ย
ครับผม
เป็นเขาตั้งกฎเลยว่าถ้ามาละหมาดญะนาซะห์ที่มัสยิดเนี่ย
ไม่มีแจกนะ
อ่าไม่มีจานแจกสตังค์นะอ่าส่วนใครจะไปเบิกค่ารงค่ารถก็ไปเบิกกันที่อื่น
ครับ ครับผม ไปว่ากันที่อื่น
อ่าไม่ว่ากันโดยส่วนตัว
ครับผม ครับผม
แต่ว่าถ้าท่านจะมานั่งแบบแลกมาเป็นปึกๆแล้วก็นั่ง
อืม
อย่างนี้เลยเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่มีนะอ่าเพราะอันนี้เป็นเรื่องศาสนา
ครับ ครับผม
อ่า คราวนี้เอ่อ ปรากฏว่า
อืม
คนเนี้ย เขาก็ มีสตางค์เหมือนกันแต่เขามาละหมาดที่นี่เขาไม่แจก
ครับผม ครับ
แล้วคนมาเยอะ
ครับ
ก็แสดงว่าทุกคนไม่ได้มาเกี่ยวกับเรื่องสตางค์เขาแหละ
ใช่ ด้วยกับหัวใจ
ด้วยกับหัวใจ
ความมุ่งมั่นนะครับที่จะมา
เออ
เคยมีมัยยัตอย่างนี้ก่อนนิดนึงว่าบางทีมันเคยมีมัยยัตที่ใกล้ๆกัน คนที่มีสตังค์ในฐานะคนก็รอกัน
อืม
แต่ว่าอีกคนก็มัยยัตอีกคนนึงก็เป็นมัยยัตชาวบ้านบ้านชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีความเห็นกันว่าให้ให้คนคนที่ไม่ไม่มีฐานะเนี่ยให้ละหมาดไว้ก่อน
อืม
ให้คนละหมาดก่อน
อ๋อไม่ไม่รวมด้วยเหรอ
ไม่ไม่รวมก็มาคนละคนคนละเวลาไป
อ๋อแยกเวลาไปเลย
คนละเวลากันตอนนี้พอคนละเวลาเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยเอารวมปรากฏว่ามีแต่ญาติไม่กี่คน
อ๋อ
มีแต่ญาติไม่กี่คน
คือวันเดียวกันนั่นแหละ
วันเดียวกันในเวลาที่ไล่เลี่ยกันห่าง
ใกล้ๆกันอาจจะห่างสักชั่วโมงนึง
ห่างกันประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอะไรประมาณ
เออแต่ว่ามัยยัตที่ไม่ได้แจกตังค์เนี่ย
ครับผม
คนมาละหมาดเฉพาะญาติแต่เขาก็มากันแล้วแหละแต่เขาไม่ได้ขึ้นละหมาดด้วย
ใช่ครับ ก็มาอ่าก็ก็มากันเต็ม <laughs> มาก็รอบสุเหร่าแล้วพอรอเพื่อจะรอละหมาด
ละหมาดคนนี้
อีกคนหนึ่งที่ถือว่ามีฐานะดีเป็นที่รู้จัก
อ๋อ โอ้โหแล้วความรู้สึกจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
นั่นร้องอะครับญาติร้องผมเห็นแล้วเราก็ร้องด้วยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ้โหมัน
อืมอืม
มันเซะซอมาก <laughs> ปวดร้าวเหมือนกันนะบางทีนะเห็นแล้ว
อืม เออมากันเต็มนึกว่ามันจะละหมาดแต่ไหนได้ไม่ละหมาด
มาแต่ไม่มาก็ยืนก็ พอนั้นเสร็จนำนำมาหยัดเราก็ช่วยกันแบกมาหยัดไป ที่แต่ว่าพอหลังจากนั้นมาสักพักเนี่ยพี่น้องครับ คนที่มีฐานะดีอัลลอฮ์ละหมาดกันสองรอบ
คนเยอะมากเลยเหรอ
เยอะมาก <laughs> นี่ไงถึงบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่ได้พูดเพื่อจะค่อนขอดหรือว่าว่าอะไรยังไงนะครับแต่ว่าความมันเป็นเรื่องของสังคมนะ
<laughs> อืมอืม
การอยู่ร่วมกันในสังคมจริงๆครับว่านั่นแหละครับแต่ว่าใครยังไงก็ว่ากันไปแต่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ให้ความเกิดความ
ครับ อืม
กระชับกันรักกันในความเป็นสังคมมันจะได้ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำนะครับขอบคุณคุณพี่นะที่คุณพี่ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับผม
มนทรา แล้วก็ ข้อต่อมาก็คือตักเบสเนี่ยให้กล่าวอัลลอฮฺอักบัรสี่ครั้ง
ครับผม ครับ
ซึ่งมีหะดีษรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีนะว่าท่านนบีเนี่ยได้กล่าวตักเบสสี่ครั้ง
ครับ
อิหม่ามติรมีกล่าวว่าได้มีการถือปฏิบัติแบบนี้เป็นเป็นทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่ จากเหล่าสาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนักวิชาการอื่นๆนั้นก็ล้วนมีความเห็นว่าตักเบสญะนาซะห์มีจำนวนทั้งหมดสี่ครั้ง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
ซึ่งทัศนะของซุฟยานมาลิกอิบนุมุบารอกชาฟีอะห์มัดและอิสฮาก อันหนึ่งการยกมือขณะกล่าวตักเบสตามสุนนะห์แล้วเนี่ย เอ่อเขาก็บอกต่อว่าไม่ต้องยกครั้งที่สองนะ ไม่ต้องยกสองมือ ในทุกตักเบสเว้นแต่ตักบีรตุลอิหรอมเท่านั้น ทั้งนี้นะเพราะมีรายงานที่ซอฮีฮ์มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านละหมาดญะนาซะห์โดยไม่ยกมือตักเบสใดเลยนอกจากตักบีรตุลอิหรอมเท่านั้น
ศ็อลลัลลอฮุ ตัก คือตักบีรแรกอัลลอฮุอักบัร
อ่าที่เหลือก็ไม่ได้ยกนะ
ครับผมครับผม
อิหม่ามชาวกานีได้กล่าวว่าได้มีเรื่องนะได้มีการขัดแย้งการถกเถียงกันในเรื่องแต่ละฝ่าย
ครับ
อ่าบางฝ่ายก็บอกว่ายกมือเฉพาะตักเบสเดียวอ่าตักเบสแรกเท่านั้น
ครับ
บางฝ่ายก็บอกว่าสามารถที่จะยกได้ในทุกตักเบส อ่าก็แล้วแต่อันนี้
ครับ อันนี้อันนี้
ก็เป็นเรื่อง
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะครับพี่น้องอาจจะเห็นเดี๋ยวนี้จะเห็นเราจะเห็นบ่อยนะเห็นความแตกต่างพอเราเห็นความแตกต่างก็สบายสบายใจได้ไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากว่าเอ๊ยยังไงไม่ใช่พวกกันหรือเปล่าไม่ใช่
อืม อืม
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดมากนะเพราะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยอย่างเช่นหะดีษที่กล่าวถึงก็เป็นหะดีษที่
เออ อันนี้
ซอฮีฮ์นะครับ
อันนี้หนังสือหนังสือฟิกฮุซุนนะห์
ครับผม
อ่าแล้วก็ถ้าไปดูของเชคฟาวซานนะหนังสือมุลักคอดฟิกฮีเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ให้ให้ยกมือทุกตักบีร
ครับ
อ่าก็อ้างจากการกระทำของท่านนบีเหมือนกัน
ครับผม
มีคำว่าอัลลอฮฺวะบักก็ยกมืออ่ายกมือทุกตักบีรเลย
ครับ ครับ
ก็ไม่มีปัญหาหรอกผมก็ดูหลายเล่มนะไม่ได้เอามาเล่มเดียว
<laughs> ก็
<laughs> เรื่องเรื่องเล็กน้อย
เอาอยู่ที่ เลือกเอา
เลือกเอา
คัดเอานะครับโดยประมาณนั้น
อ่าคือถ้าถ้าถ้าเป็นส่วนตัวของฉันน่ะฉันก็ยกทุกตักบีรแหละ
อืม
แต่ว่าถ้าไปเห็นคนก็ไม่ยกฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืมก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
ก็แล้วแต่ มือของท่านท่านไม่ยกก็แล้วแต่ท่าน
<laughs> เอาจริงๆนะ
<laughs> เอออย่าอย่าอย่ามาเป็นธุระกันเลย
อืม อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาอะไรนะเขาเรียก
ทะเลาะกัน
<laughs> ใช่ครับ
อ่าคือคือเรื่องเนี้ยอิหม่ามชอกานีก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่
มันมันไม่ใช่เรื่องขนาด
ขัดแย้งกันมาแล้วก็มีการถกเถียงในเรื่องแต่ละฝ่ายผลสรุปก็คือว่า
อืม ครับ
คนที่ยึดทัศนะว่ายกครั้งแรกเท่านั้นก็ก็ก็ทำ
ก็ทำ ไม่เป็นไร
นะอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าโอ้ฉันก็จะยกในทุกตักเบรนั่นแหละก็ก็ว่ากันไป
อืมครับ
เนี่ยก็เพราะว่าถือว่าอิริยาบถในท่ายืนไง
ครับ
ที่เหตุที่เขาบอกยกครั้งเดียวเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถ
ครับผม
อ่าประมาณนั้น
เราก็มีมีเหตุผลในตรงนั้นนะครับ
ใช่
อันนั้นก็สบายใจกันไปได้
ก็สบายใจกันพี่น้องนะ
ครับผม
สออ่าข้อต่อมาเขาบอกการอ่านฟาติฮะห์นี้
ครับ
หรือศอลาวาตหรือสลามเนี่ยและสลามแก่ท่านรอซูลเนี่ยให้ทำแบบค่อยๆฟาติฮะห์เนี่ยอ่านค่อยคุณจะไปละหมาดญะนาซะห์เวลาไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ไม่มีอิหมัมอ่านเสียงดังอ่ะ
สมมติกรณีละหมาดกลางคืนละหมาดกลางคืน
ก็เสียงค่อย
เสียงค่อยนะครับ
เสียงค่อยหมด
ไม่ไม่ต้องเสียงดังนะครับอ๋อมักริบหลังมักริบแล้วเสียงไม่ได้นะครับก็ตามกับ
เออ มีไม่รู้อันนี้ไม่รู้เขาสอนหรือเปล่านะมีอยู่ที่หนึ่งฉันไปละหมาดญะนาซะห์
ครับผม ครับผม
อ่านเสียงดัง
นะฮะ
เออฉันก็งงเหมือนกัน
ครับ
อาจจะสอนหรือเปล่ากลัวคนละหมาดไม่เป็นหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้มั้ง
แต่ก็ไม่ได้แบบดังแบบชัดนะเหมือนกับเป็น
แต่ว่าได้ยินพอได้ยิน
พอได้ยินในไมค์
ได้ยิน อ่าเรียกว่าในไมค์เรียกว่าแว่วแล้วก็ได้อ่านอ่านอ่านคือทุกประโยคของ
แว่วแววอ่าแว่วแวว อาจอาจจะค่อยของเขานั่นแหละแต่ว่าพอไมค์มันใกล้ปากมันอาจจะดังหรือเปล่า
ฟาติฮะห์ ครับ เออเป็นเป็นไปได้ครับ
อันนี้เดานะแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พื้นฐานเดิมก็คืออ่านเสียงค่อย
ครับ
แต่พอเวลามันมีไมค์อาจารย์
อาจจะไหม
มันมันก็ทำไอ้ค่อยเนี่ยมันกลายเป็นเสียงดังได้
แต่อิหม่ามนุสาวว่าค่อยแต่ว่าไมค์พาไมค์พาไมค์พาไป
มันดังพายพา ใช่ไมค์มันพาไปให้ดัง
อ่าครับผม
เออแต่ฟังชัดหมดเลยก็
ครับ
ก็อาจจะเป็นสอนหรือเปล่าดิฉันก็ไม่รู้นะ
ครับ
เออ อ่ะเดี๋ยวเวลา
โอ้โหเสียดายเวลา
เสียดายนะ
อ๋อนะ
ยังมีเรื่องต่างๆนี่ยังไม่ได้สอนเลยว่าอ่านอะไรบ้างนะ
นี่นี่ยังยังไม่ได้อ่านอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้หย่อนลงไปใน
เอายังยังยัง
ยังเลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้หย่อนลงไป
อินชาอัลลอฮ์นะเราจะตามเรื่องนี้กันยันหลุมนั่นแหละ
เออ นี่ถ้าถ้าไปงั้นก็ ยังหลายวันแล้วนะยังไม่ได้ฟังแล้วเนี่ย
ได้ได้ ได้เรื่อยๆพี่น้องพี่น้องหลายท่านชอบนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดเงี้ย อืมหันไปได้ครับ
ก็ดีนะเอามาคุยกันใน
ครับ มีพี่น้องบางท่านนะครับ บางท่านบอกว่าเออถ้ามีภาพประกอบก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อนี่พี่น้องพี่น้องแนะนำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายมาให้
อิสระนะแต่น้องน้องจีจีครับบอกว่าถ้ามีภาพประกอบเนี่ย อืมก็ดูดูดีเลยทำเป็น
หมายถึงอะไรเอามาหยัดมันให้ดูเลย <laughs> อ๋อวิธีการยืนจะมาใช่ไหมอ๋อได้ได้ได้
เป็นวิธีการการคุยสลาอะไร ประมาณนี้ฮะ
ครับผม
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับดุลติตำราดีขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ตามรับชมให้การสนับสนุนดูแลกับยาตีมด้วยดีเสมอมาครับอ้อพรุ่งนี้สิบ้านตัวฟ้าแดงคิดครับที่บางบัวทองฮัยะเมนันดังคิดฮยะยะโกบอาอาถานะครับพบกันนะครับพรุ่งนี้หลังมักริบเป็นต้นไปวันศุกร์นะครับวันนี้วันวันนี้วันเอ้ยขอโทษขอโทษนะขอโทษ
อืม วันศุกร์นะวันศุกร์ใช่ไหมอืม วันนี้วันพุธ
แหมผมลืมวันวันวันศุกร์นะครับพี่น้องครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี่แหละครับศุกร์แรกของเดือนเนี่ยนะครับอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัดและผมนะครับพบกับพี่น้องที่นั่นครับอาหารอร่อยมากวันนี้จังลาไปก่อนนะ
วันนี้วัน ครับผม ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดัลลา อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.